โอ้แล้ว โอ้วิ่ง
โอ้ยใหญ่เว้ย
เออให้คุ้มกับการวิ่งออกมาหน่อยเว้ยเฮ้ย เปิดเปิดฝาให้ผมนะครับ สวิงไหมเนี่ยเอาดิ เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยโชว์กล้องผมหน่อยนั่นโอ้โหเนี่ย
เดี๋ยวหมดไม้นี้เก็บก่อนเดินหน้าเข้าไปใหม่มันจะอยู่ตรงหัวมุมตรงนู้นแหละ
เช็คโชว์เช็คโชว์
ไม่โชว์เดี๋ยวมึงจับโชว์นะ เอาอีกคนละไม้เดี๋ยวขยับหน่อยเฮ้ย พี่ตะกั่วสิบกรัมเหรอ ใหญ่แน่ เฮ้ย มันติดกลางตัวปะวะ แล้วเอาแล้ว ติดกลางตัวแน่เลยอะ
เจ๊กแม่นนะ
มันไม่วิ่งเลยวะ
ดองเปล่า
โดนเอาโดนปันมา เฮ้ย อย่างวะ กระดองมาดิวิ่งมาเร็ว ตะวิ่งไว้หน่อย ไปเลยไปเลย
โอ้ยมันกันนี่หว่าโอ้เอาเอาหนักๆแม่งตัวเล็กนิดเดียวเอง
ดองไอ้ดอง ไปโยก
เอานี้ก่อนไหม
นี่ครับอันนี้อันนี้ไป ครับเต็มหน้าเลย
โอ้ยขอโทษ โอ้ ไอ เห็นกล้องกล้องเห็นไหม
เออเห็นเดี๋ยว เออ
โชว์กล้องหน่อย ไปแบบสองมือครับ
กระดอง
หันไปดูเรือด้วย
ดูเรือครับ ดูความเสียหาย
ฝนดำฝนดำ
เต็มเรา ดู เต็มหน้าเต็มแว่น โอ้โหเต็มกล้องด้วยโอ้โห มานี่แหละผมต้องโดน
โดนใช่ไหม
ใส่มาเช็ดเรือแล้ว
กลับบ้านได้ไม่ต้องมีงานทำ เช็ดตรงนี้แป๊บเดียวเสร็จไปเช็ดที่บ้านนี่ถูไปเลยเนี่ยแค่นี้ นี่ตีไม้ต่อไปเล็งมาโน่น เยื้องเยื้องหน้าเรือไปหน่อย โดน
โอ้กินโคตรลึกอ่ะ
กินโคตรลึกเดี๋ยวดูสายก่อนสายไปตรงนี้ก็ตีตามตรงนี้ มาแล้วครับ
ครับ
มันกินไก่ด้วยนะ
ไก่ ที่ไหนวะเนี่ย
เอาเอาเร็วดิ
เอาไปก็โดนแล้วครับ
ก็บอกให้เล็งตามสาย ก็บอกให้เล็งตามสายไปได้อยู่
ตรงนั้นน่ะ
นั่นแหละข้างข้างทุ่นอ่ะ มันจะมีหินอยู่ลูกนึงลูกใหญ่ๆมันหลุดจากหินมาหมึกมันจะจับเลย
อืม
ตัวไม่โตตัวไม่โต โอ้ดูเองลงไปอยู่ข้างล่างหูเองไม่หนวกไงวะ หมึกหรือหินหินหรือเก๋า เห็นกำลังปรับเบรกใหญ่เลยอ่ะ
หน่อยนึง
จบ
ตอนแรกนึกว่าเก๋า
อื
ขึ้นมา
ม เอ้าคนตกได้ถือโชว์กล้องหน่อยเร็ว
เปิดเดียวเลย เปิดเดียวกัน ใหญ่
ไปเร็วมันไม่มีตัวเดียวนะมันยังตื้นนะ
มาแล้วครับ
เออต้องอย่างนี้
โอ้ย
อืมเป็นยังไงถาม <laughs> ซ้ำซ้ำ มีอยู่ตัวหนึ่งแน่นอนอ่ะ
ใช่ปะวะ
นั่นโดน เอ้าโดนเอา
นี่ไง มันคนละตัวกัน
เอาเอ้ยหมึกดิบรัน
ตรงนี้หรือเปล่า
เอ้าโดนเหลือผมคนเดียวงานงอกเอาแล
เฮ้ย ลงหลุมมันเนี่ย
อ้าว้
ว
หลุมมันอยู่ตรงนี้
รอบลำครับ
รอบลำครับสามคน
นี่
เอาทำหน้าที่ดิเปิดฝา
นี่
เฮ้ยเรามาที่หลังว่ะเอ้าหลุดไอ้เหี้ย
ไต่ก็
ทวนทวนกลับไปตรงนี้ทวนกลับไปตรงนี้ เฮ้ย ตกรถดิอย่างนี้ก็ เขาขึ้นรถกันหมด เห็นตัวเดียวไปเก็บมาได้สามอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเล้งไม่เกี่ยวกับมึงแล้วงานนี้ ขาดดิ
แต่ตัวเล็กครับ
ขาดดิโอ้ย
เอา
เอาหัวเรือโดนหมึกท้ายเรือโดนเล้งเอาแล้ว
เอาเรือต้นหมึกใหญ่
มีเล้งมีหมึก
โอ้โหปิดหน้ารอดได้ไม่ทัน โตด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวแล้วก็มาเลยเอา
เอารถมึกเอารถมึกอะไร
เอานัวแล้วครับ
อยู่ตรงนี้
หยอดหยอดอยู่เนาะแล้วหลบสายอยู่
โอ้โหแล้วเรามาสายขาดตอนนี้
นี่
ตายแล้วเรา
ชึบ ไปลงไป
โอ้ยเล็ก
ไอ้เหี้ยเลย
เว้น จับกูได้ จับแล้ว
อืม
เบรกตึงหน่อยนั่นแหละ
มันครับ
หลุดเหรอ
ใช่
เบรกตึงๆหน่อย เข้าหนังหัวเลย เออ
หนังมันดึงลงไป
แต่มันตึง
มันดึง ไอ้เต่า
ทะเล
ถ้าเดี๋ยวคลื่นมันก็จะมาหาเราเนี่ย ได้รับมัน
โอ้ยกดลงนะ
อุ้ยไปโน่นอีกแล้วครับ
ยกแม่ง ลีลานัก อะไรหย่อนตรงๆเนี่ยนะ
ได้
จบปะ อือหือ เอ้ยเอาเลยเว้ย เต็มหัว เต็มหัวป่ะ ไม่กล้ายกป่ะตัวของเขาหลุด มันหลายฝูงเนี่ยเดี๋ยวไซส์ใหญ่เดี๋ยวไซส์เล็ก
ผลเกาะแน่เลย
เรือโดนครับ
โอ้ดูเลยอีขนเกาะ
กระดองเหรอ
หอมนั่นแหละ
น้ำมันดึงไงน้ำมันแรง โอ้โห
มีต้องมีตัวปลา
ฟินเขาอยู่คนเดียวเลยหัวเรือ
ไหนวีโอ
ถ่ายวีดีโออยู่เออเออเออยกยกยกไว้หลังหน่อยเออจะได้เห็นเต็มเต็มเต็มตัวนั่นแหละ เขาคนเดียวไปเลย
ตัวเดี๋ยวตัว
ขึ้นน้ำยังพี่ โอ้โห แค่ มานี่มานี่จะวิ่งพอ อุ้ยเบลอเลยว่ะ โอ้โหมึกฟอก นี่เลยมึกฟอก ถึงป่ะไม่ถึงผมเดินไปหา
ยังยังไม่ยอม
ยังมานี่เพื่อนอยู่บนเรือกูเต็มแล้วเร็ว มาพาย โอ้โหหมึกซอง อ่าคนตกก็ถือโชว์หน่อยถือโชว์กล้องหน่อย
แต่ละตัว
นี่นะมันสอกจริงไงนี่เล่นนะ ไป น้ำไม่
ลงมา
เฮ้ยสองหมดยิงเลยโอ้โหจับสวยแสดงว่าวิ่งตามมาได้ปุ๊บยิงปั๊บเลยนะ
อืม
ต้องเสร็จเราสองคนนี่แหละ เนียนอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยนะ
อืม
นั่นไง
เอาโดนกันใหญ่เลยเอาเรือ
ไปร้าน
สองคันซ้อน
ยกมา
เฮ้ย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 มีอาการมีอาการ
กลับมากลับมา อย่าเพิ่งมีอาการนะแป๊บนึงไปมีอาการได้ ไป โดนแล้วตาพี่แล้ว ต้องตาพี่แหละถูกต้องแล้ว
ก็บอกว่ามีอาการมีอาการ
สายด้านพันนี้
ทีนี้ตาผม นี่โอ้ย
โอ้โหสายพัน
เอาสวยแล้วมิก เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเออ
เอ้ยมันจับอยู่เนี่ยดึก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 ต้องโดนผมบ้างผมอยู่นอกเฟรมไม่เป็นไร
สาย เอาตัวเลย
ทำไมอ่ะ
สายพัน
ใส่พัน
คนท้ายไปหน่อยพี่
อ่ะ
มันจับแบบมันหลายตัวมันดึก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 ใหญ่อะ
แย่งกันจับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้วเราก็ตกได้
ต้องต่อช็อปสินะ ลองไปเลย
โชว์หน่อย เอาใหม่อะตั้งลำใหม่อะ
ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่ผมเอง โอ้ย ติดไปแล้วเบิ้ลอ่ะ
ดึงพอดี
เบิ้ลนะมาดิมาดิที่นี่มัน
เอาแล้วของผมอ่ะ
อันนี้มันไม่เข็ด พร้อมกันเลยนะเมื่อกี้ปักปักพร้อมกันเลย โอ้ยนี่มันไม่เข็ด
เนี่ยเดี๋ยวตามมาว่าแล้ว
มันไม่เข็ด
มี มีตกรถนาน
เอาเร็ว เร็ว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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมือเพียบเลยเร็ว
นี่ครับ นี่ต้องกอบโกย
นั่น
นี่แหละนี่แหละพี่เล็งตรงนี้
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบขนาดนั้นดูสายด้วยนะดูสายด้วยนะออกขวาเยอะๆนะ
เดี๋ยวจะพันอีกรอบ
ออกขวาไปนะ
ออกขวาไปเยอะหน่อย
ออกขวาไปด้วยหัวหินอะ
ไอ้ยินเลยเหรอไกลยังอ่ะ
เออหัวหินเลยเออตีไปเถอะหัวหินอะ
ใช่ไหม
ไม่ต้องไปถึงประจวบนะไปติดอยู่ที่ประจวบวิ่งไกลนะ
ประจวบอ่ะ
หัวหินอะไรงุ้น
หัวหินหรือหัวต่อไม่รู้เอ้าโดน
เอาโดน มาดิวิ่งนั่นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอย่าไปยอมเขาได้ไอ้ชมพูสู้เขาลูก
เบาเบา
มิกมิกเก็บสายนะ
อย่าไปยอมเขาได้ชมพูสู้เขาลูก
นั่นไงไต่โดนอีกแล้วไอ้ยา
สู้เขาลูก
อย่าตกรถคนเดียวเว้ย มีตาต่อสายเสร็จ
ครับมึกครับ
เอาใครขึ้นรถแล้วชิดในชิดในหน่อย
ไอ้ห่าเฮ้ย
เออต้องอย่างงั้น ให้ได้ไหม
ลอยใหม่ครับลอยใหม่ ไปไปไป
เอาอีกแล้วประจวบคีรีขันธ์
นั่นไงไต่
โอ้ยหลุด
เอา
หันกล้องมาหลุดเลย
เปิดกล้องมาเนี่ยเอาฝั่งนี้ก็โดนกันแล้วอะ
โอ้ เอา นั่นไงประจวบคีรีขันธ์เลย
หินเหรอ
กลับมากลับมา
โอ้ยน่าหันกล้องมาเลย
หินดิ
ติดหินเหรอ
ได้
เอาเขาเรียกหัวหินของแท้
หัวหิน
มันหลุดปุ๊บ
เฮ้ย
มันเงียบอ่ะ หมดแล้วเหรอ
มีสองกรณีถ้าเงียบอ่ะมันย้ายหนีเราไปแล้วกับกรณีสองคือมันอยู่ในเรือเราแล้ว ป้าอยู่ตรงนี้กันเหรอ เดี๋ยว โดนแล้ว
โดนแล้วเหรอมิก
ย้ำไปแล้วสามทีอ่ะ
โดนแล้วเหรอตัวเล็ก
ย้ำทำไม
ย้ำไปสามทีอ่ะ หนวดมึงเหนียวมากเลยว่ะ
ไปกลายเป็นคนปลดหมึกไปแล้ว โดดบ้างสิเอ้าไม่มี
เอารอยนี้รอยยาวหน่อย
มีไหมมีไหม
ดันไปเรื่อยดันไปเรื่อย โอ้โห ไม่น้อยเลยนี่หว่า อันนั้นสองอันนี้สามเป็นห้าแล้วนะ
อ่า ไต่สอนวิธีดูหมึกตัวผู้ตัวเมียให้กล้องหน่อย
ไหนมันตัวผู้ตัวเมียล่ะ เดี๋ยว
หมึกตัวผู้ตัวเมียดูไง
เดี๋ยวหาตัวให้ชัดเจนก่อนได้ตัวชัดเจนมาตัวฮะ นี่ไงหมึกตัวเมีย ดูยากครับหมึกตัวเมียนะครับ ดูที่ตรงนี้เขาครับ มันจะเป็นจุดกลมๆสังเกตลายนะครับมันจะเป็นลายจุดกลมๆลายกลมๆอ่า
กลมๆใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นลายแบบลายจุดสีฟ้าเขาเล็กๆเนี่ยจะเป็นกลมๆแต่ถ้าเป็นในพวกนี้ ที่มันเป็นขีดขวางนี่เห็นไหม ไอ้พวกหมึกลายเสือที่เป็นขีดขีดนี่ตัวผู้หมด
อืมนี่ตัวผู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากประสบเกินของผม แม่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ลายเนี้ย ไอ้เป็นขีดขีดของขวางนี่ตัวผู้หมดนี่อย่างเงี้ยตัวผู้เนี่ยเห็นไหมหมึกลายเสือเนี่ยพวกขีดขวางอย่างเงี้ยตัวผู้หมด
ตัวผู้ ครับ
แต่ถ้าเป็นจุดกลมๆมันจะเป็นตัวเมีย ลองดูได้ลองสังเกตดูได้ถ้าตกมาได้แล้ว มันมีไข่อะพลิกดูได้ข้างล่างมันจะหลังมันจะเป็นจุดกลมหมดทุกตัว บางคนบอกหมึกตัวผู้มีหนวดเออ
<laughs>
เนี่ยแต่ตัวเนี้ยชัดเจนเนี่ยตัวเมียชัดเจนเนี่ยเห็นไหมมันไม่เป็นขีดขวาง
อืมครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวผู้
ตัวผู้เออ
อันนี้คือตัวเมียสังเกตจุดลายเขาจะเป็นกลมกับเป็นขีด โอเคนะน่าจะดูรู้เรื่องนะ
ครับ
แต่เจอตัวผู้ใหญ่อ่ะไม่เท่าไหร่นะถ้าไปเจอตัวเมียใหญ่นะหูย น้ำหนักเขาจะเยอะ
อืม
ถ้ายาวศอกหนึ่งเท่ากันนี่ตัวผู้อยู่ที่โลหนึ่งตัวเมียประมาณโลสาม
ครับ
คือมันเครื่องมันจะน้อยพวกปีกพวก
อ๋อไส้มัน <laughs> ข้างใน
หนวดพวกอะไร แบบมันจะน้อยอ่ะเออมันจะเนื้อล้วนๆอ่ะว่าง่ายๆ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยให้ดูชัดเจนเลย
ตัวเมีย
อ่าตัวเนี้ยเป็นจุดกลมใช่ไหมตัวเมียแน่นอนนะเป็นจุดกลมนะดูท้องมันดิมันมีไข่เห็นไหมขาวๆอ่ะ
ครับ
เนี่ยเนี่ย เออแม่งคนขี้ใส่ เนี่ยดูท้องมันเนี่ยเป็นมีไข่มีรังไข่ แล้วพลิกมาด้านหลังคือเป็นจุดกลม เป็นลายกลม
ครับผม
ลองดูได้ถ้าไปตกได้ที่ไหนลองสังเกต นั่นไง
หลุด เก๋าวะ
ในนี้หกสิบแล้วในนี้ประมาณสี่โลในนี้สิบแล้ว ห้องแอร์ห้องพัดลมเต็มหมดครับวันนี้
มี รถถังมาด้วยหนึ่งตัว
ถัง นี่
ใส่บิ๊กบิ๊ก